คาถามหาเสน่ห์ใจอ่อนปัญจมังศิระสังชาตังนักอดใจนักการโหติสัมภะโวตรีวานะนักการังปัญจสัมภะวังปัญจมังศิระสังชาตังนักอดใจนักการโหติสัมภะโวตรีวานะนักการังปัญจสัมภะวัง ปัญจมังศิระสังชาตังนักอบใจนักการโหติสมัมภะโวตรีวานะนักการังปัญจสัมภะวังปัญจมังศิระสังชาตังนักอบใจนักการโหติสัมภะโวตรีวา oh นะ <weddings> นักการังปัญจสัมภะวังปัญจมังศิระสังชาตัง นอดใจนาการโหติสัมภะโวตรีวานกการังปัญจสัมภวังปัญจมังศิระสังชาตังนักอดใจนากาโรโหติสัมภะโวตรีวานะาการังปัญจสัมภวังปัญจมังศิระสังชาตังนักอดใจนาการโหติ สัมภะโวตรีวานะนการังปัญจสัมภะวังปัญจมังศิระสังชาตังนักอดใจนตารโรโหติสัมภะโวตรีวานะนการังปัญจสัมภะวังปัญจมังศิระสังชาตังนักอดใจนัการโรโหติสัมภะโวตรีวานะ นาก,การังปัญจสัมภวัง